สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ ตัวนี้นะครับ ราวผ้าม่าน DIY โดยใช้ท่อ เดินไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใช้ตะขอเกี่ยว เดี๋ยวเราจะมาทำอันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ครับก็จะ เอาผ้าม่านออก แล้วเดี๋ยวเราจะมา เอาไขควงนะครับ ใส่กับก้ามปู แล้วก็ทำเป็นขายึด จากนั้นก็เอาท่อ ใส่เข้าไป ตัดตามขนาดของผ้าม่านนะครับ แล้วก็ยึดขา ก้ามปูนะครับ เข้ากับ ผนัง เพื่อเป็นตัวล็อก ทำอย่างนี้ไปจนหมดเลยนะครับ ก็นำท่อมาใส่นะฮะทำรางที่เราเดินไว้ ก็ตัดตามขนาดที่เราต้องการ ประมาณ ก็จะได้รางผ้าม่าน อันนี้นะครับ แล้วก็นำผ้าม่านมาเกี่ยว ม่านมาเกี่ยวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่จนหมด เสร็จเรียบร้อยนะครับรางผ้าม่าน DIY โดยใช้ท่อเดินไฟ ประมาณนี้งานก็จะเรียบร้อยดีนะครับ ขอบคุณครับ